ค่ะความเคลื่อนไหวของการชุมนุมของกลุ่มคนเสื้อแดงในวันที่ เจ็ด เมษายนที่ผ่านมานะคะไฮไลท์ก็อยู่ตรงที่การเคลื่อนขบวนไปปิดล้อมรัฐสภาแล้วก็ทำให้เกิดเหตุชุลมุนอยู่พักใหญ่นะคะตามด้วยการเคลื่อนขบวนไปที่บริษัทดาวเทียมไทยคมค่ะเพื่อป้องกันการตัดสัญญาณของสถานีโทรทัศน์ People Channel นะคะรวมทั้งยังเป็นวันแรกของการประกาศใช้พรกฉุกเฉินรุนแรงหรือว่าร้ายแรงของรัฐบาลด้วยนะคะทั้งหมดเราจะติดตามได้จากรายงานย้อนรอย หนึ่ง ปีการชุมนุม เจ็ด เมษาจากทีมข่าว ดี เอ็น เอ็น ค่ะ
วันนี้เมื่อปีที่แล้วคนเสื้อแดงเกือบห้าร้อยคนโดยการนำของนายสุพรอัฏฐาวงศ์หรือแลมโบอีสานและนายพายัพปั้นเกตเคลื่อนตัวจากบริเวณสะพานผ่านฟ้าลีลาศไปยังหน้าอาคารรัฐสภาเพื่อกดดันรัฐบาลให้ประกาศยุบสภา โดยบรรยากาศในรัฐสภาขณะนั้นทีมโฆษกรัฐบาลยังแถลงผลการประชุมคณะรัฐมนตรี ขณะที่นายสุเทพเทือกสุบรรณรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงกำลังประชุมวอลลุ่มพรรคร่วมรัฐบาล รวมทั้งยังมีการประชุมสภาผู้แทนราษฎรอยู่ด้วยแต่การประชุมก็ต้องเลิกเร็วกว่าปกติเพราะประธานต้องปิดการประชุมเนื่องจากเห็นว่ามีกลุ่มผู้ชุมนุมอยู่โดยรอบรัฐสภาระหว่างนั้นนายอลิสมันพงษ์เรืองรองแกนนำคนเสื้อแดงได้เดินทางมาสมทบและได้พบว่ามีการปาระเบิดเพลิงเข้ามาในกลุ่มผู้ชุมนุมหน้าอาคารรัฐสภา จึงต้องการทวงถามนายสุเทพถึงมาตรการการรักษาความปลอดภัยและขอให้ตามจับคนขว้างระเบิดเพลิงด้วย หลังจากนั้นเกิดการชุลมุนทำให้กลุ่มผู้ชุมนุมปีนรั้วบุกเข้ามาภายในรัฐสภา ในขณะเดียวกันบรรดาสสที่เลิกประชุมออกมายืนรวมตัวกันอยู่ที่หน้าห้องโถงชั้นสองหน้าห้องประชุมรัฐสภามีเสียงตะโกนจากนายการุณโหสกุลสสกรุงเทพมหานครพรรคเพื่อไทยว่ามีสารวัตรทหารพกปืนเข้าไปในสภาซึ่งเป็นเขตพระราชฐานปรากฏว่าสารวัตรทหารซึ่งเป็นผู้ขับรถนำขบวนของนายสุเทพเป็นคนถือปืนทำให้คนเสื้อแดงที่เข้ามาด้านในได้ยินและรุดไปจับตัวสารวัตรทหารคนนั้นไว้ทำให้เกิดความวุ่นวายขึ้นเล็กน้อยแต่เหตุการณ์ก็คลี่คลายในเวลาต่อมา ในระหว่างนั้นศูนย์อำนวยการรักษาความสงบเรียบร้อยหรือสอรส เตรียมเฮลิคอปเตอร์แบล็คฮอคเพื่อไปรับนายสุเทพและบุคคลสำคัญที่รัฐสภาซึ่งปีนรั้วออกมาทางด้านหลังและรออยู่ที่พระที่นั่งวิมานเมฆภายหลังกลุ่มผู้ชุมนุมทราบว่านายสุเทพหนีออกจากรัฐสภาแล้วจึงสลายตัวกลับไปสมทบที่เวทีสะพานผ่านฟ้าขณะที่นายอริสมันได้เดินทางไปสมทบที่เวทีแยกราชประสงค์ ในขณะเดียวกันมีกระแสข่าวว่านายสุเทพมอบหมายให้กระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารไปแจ้งให้บริษัทไทยคมจำกัดมหาชนซึ่งเป็นผู้ให้บริการเชื่อมต่อสัญญาณให้กับสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียม People Channel โดยการระงับแพร่สัญญาณภาพและเสียงทำให้กลุ่มผู้ชุมนุมเสื้อแดงที่ไปชุมนุมหน้าบริเวณรัฐสภาจัดกำลังส่วนหนึ่งมาชุมนุมที่หน้าสถานีไทยคมที่ตั้งอยู่ถนนรัตนาธิเบศร์อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี โดยนายสุพรได้นำหนังสือยื่นต่อนายเมคินเพชรพลายรองกรรมการผู้อำนวยการสถานีไทยคมเรื่องขอให้คุ้มครองสิทธิเสรีภาพและอย่าจำยอมต่อการกระทำที่ไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญและกฎหมายรวมทั้งทวงถามคำตอบว่าวันนี้จะปิดสถานี People Channel หรือไม่ ภายหลังจากที่กลุ่มผู้ชุมนุมไม่ได้รับคำตอบว่าจะปิดสถานีหรือไม่ ทางแกนนำได้ประกาศที่จะปักหลักชุมนุมที่สถานีไทยคมซึ่งได้มอบหมายให้นายยศวริศชูกล่อมหรือเจ๋งดอกจิกเป็นแกนนำเพื่อปักหลักรอคำตอบจากผู้บริหารไทยคม
ร้ายแรง
ต่อมาในช่วงเย็นวันเดียวกันนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนายกรัฐมนตรี
และเป็นภารกิจสำคัญของรัฐบาล และสอชในการที่จะ
ได้ประกาศพระราชกำหนดฉุกเฉินร้ายแรงในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล
คลี่คลายสถานการณ์ร้ายแรงที่เกิดขึ้น ในปัจจุบันในบ้าน วันนี้
พร้อมจัดตั้งศูนย์อำนวยการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินร้ายแรง
ผมขอยืนยันอีกครั้งหนึ่งครับว่า ภารกิจของรัฐบาล
ให้นายสุเทพเป็นผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินร้ายแรง
และของทุกหน่วยงาน ยังคงเหมือนเดิม ตาม
ส่งผลให้สถานการณ์ดูร้ายแรงขึ้นและนำไปสู่ความสูญเสียในวันที่ สิบ เมษายน วันนี้เมื่อหนึ่งปีที่แล้วจึงถือได้ว่าเป็นปฏิบัติการเริ่มต้นปกป้องสิทธิขั้นพื้นฐานของประชาชน และเป็นจุดเริ่มต้นที่รัฐบาลลุแก่อำนาจจนนำมาซึ่งความสูญเสียซึ่งชีวิตของคนเสื้อแดง เก้าสิบเอ็ด คนในเวลาต่อมา ทีมข่าว ดี เอ็น เอ็น รายงาน